คลิปเนี้ยถึงกับต้องสูดหายใจเข้าออกเยอะๆเลย ไม่รู้จะใจแข็งพูดได้ขนาดไหนนะคะ ขาขาดอีกแล้วหนึ่งทหาร5 นายแล้วนะ ที่ขาขาดเนี่ยทำไมจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยเนี่ย นี่คือเราจะเงียบแล้วไม่ตอบโต้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ทางที่ใช้ลาดตระเวนเนี่ยก็ลาดตระเวนในเขตของประเทศไทยด้วยนะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ลาดตระเวนมาโดยตลอดด้วยทำไมยังมีกรณีทหารขาขาดจากระเบิดอีก คุณจะรอให้เรื่องมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่เราไม่ทำอะไรเลย อย่างนี้เหรอคะ แล้วอีกกี่นายคะที่ต้องไปเหยียบกับระเบิดอีกเนี่ย ไม่มีมาตรการอะไรที่สามารถที่จะจัดการกับมันได้เลยได้ไหมฮะไอ้เขมรพวกเนี้ยเราจะต้องรอให้กำลังพลบาดเจ็บอีกกี่คน ของเทียมอ่ะมันไม่ได้ดีเท่าของจริงนะ แขนขามือตีนอวัยวะทุกส่วนเนี่ย ถ้ามันเป็นของจริงเนี่ย มันดีกว่าของเทียมทั้งนั้นแหละ ดิฉันว่าเราควรที่จะมีมาตรการในการตอบโต้ได้แล้วนะคะ รัฐประหารได้ก็ทำแม่งไปเถอะ ประกาศกฎอัยการศึกได้แม่งก็ทำไปเถอะ ไม่ต้องรอแล้ว ไม่รู้จะรออะไร รอทำไม ลูกหลานเขาขาขาดขากระจุยขนาดนี้แล้วเนี่ย มึงรออะไร ดิฉันไม่ได้อยากมาทำคลิปดราม่าอะไรนะ แต่พูดตามตรง มันสุดจะทนแล้วโว้ย ฉันลงคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ย ดิฉันยังไม่รู้นะนั่นน่ะว่ามีทหารขาขาดอีกหนึ่งนายอ่ะดิฉันยังไม่รู้นะ ดิฉันเพิ่งมารู้ตอนหลังประมาณ10 โมงไปแล้วอ่ะ เพิ่งมาเห็นข่าว ทีแรกคิดว่าเป็นข่าวเก่า ไม่เก่า ข่าวใหม่ แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อด้วย ว่าอีรัฐบาลแม่งก็เงียบ มึงไม่ต้องมาอ้างนะว่าวันนี้วันหยุดอ่ะ แล้วนี่แหละ ความอดทนอดกลั้นของประชาชนอย่างกูเนี่ย กูก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย กูทนไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย ที่จะต้องมานั่งเห็นทหารขาขาดเนี่ย5 นายเดี๋ยวมันก็เกินพอแล้วนะ พอกระทิงเถอะ กับความอดทนอดกลั้นตรงเนี้ย มึงตอบโต้มันไปเถอะ เลิก ไม่ต้องสนใจหาอะไรแล้ว มันยังไม่สนใจข้อตกลงอะไรเลย ไอ้ข้อตกลงอะไรกดบัตรออตวว่าหาอะไรน่ะเขมรมันสนใจซะที่ไหนล่ะ กูรู้ กูเข้าใจ ว่าถ้าเกิดว่าเราตอบโต้อะไรไปเนี่ยนะ มันก็จะเป็นนี่แหละ เดี๋ยวมันก็จะเอามาอ้างได้ มันก็จะลากเราขึ้นศาลโลก มึงก็จะไปขึ้นกับมันทำไมเราก็ไม่ต้องไปขึ้นกับมันสิ หลักฐานอะไรเนี่ย เราก็มี เอาออกสิ เอาออกมาให้มันดู เอาออกมาแปะหน้ามันไปเลย เอาออกมายันหน้ามันไปเลยว่าเนี่ยก็มึงนี่แหละเป็นคนเริ่มต้นก่อน กูถึงต้องใช้สิทธิ์อะไร สิทธิ์ในการปกป้องตัวกูเองไง แล้วคนที่บาดเจ็บเนี่ย เป็นทหารชั้นผู้น้อยทั้งนั้นเลย รุ่นแรกๆก็อายุเท่าไหร่เองอะ20 กว่าๆเอง คุณคิดดูสิ ถ้าเขามีขาครบเนี่ย เขายังรับใช้ชาติไปได้อีกเท่าไหร่ อีกกี่ปี เขายังไปทำมาหากินอย่างอื่นได้อีก นี่อะไร ยังต้องมาใส่ขาเทียมตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วมึงคิดถึงใจพ่อแม่ลูกเมียเขาบ้างไหม เขาจะคิดยังไง เขาไปเสียสละเพื่อเรานะมึง กูทนไม่ไหวหรอก กูบอกตามตรง กูทนไม่ไหวแล้วเนี่ย เห็นข่าวทหารขาขาดอย่างเงี้ย กูพูดตามตรงนะกูก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แล้วมึงดูเถอะ ทหารพรานที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นมานั่นน่ะ เขาบอกว่าไม่รู้วันไหนจะเป็นเขา มึงเห็นใจเขาบ้างไหม ไอ้พวกที่นั่งบริหารอยู่ในสภาน่ะ เคยเห็นใจเขาบ้างไหม มึงไม่เคยตอบโต้ มึงไม่เคยทำอะไร มึงชักช้า มึงมัวแต่รักษาความเป็นสุภาพบุรุษ แต่มึงรักษาอวัยวะเขาได้ไหมล่ะ มึงแลกอวัยวะเขาได้ไหม มึงตัดตีนมึงไม่ให้เขาใช้ไหมล่ะ พอกันที เถอะกูบอกตามตรงประชาชนอย่างกูหมดความอดทนแล้วกับเรื่องนี้ขอให้จัดการให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเถอะประกาศกฎอัยการศึกหรือไม่ก็แม่งรัฐประหารไปเลยให้มันจบๆให้มันหมดเรื่องไปเลยทั้งศึกในศึกนอกไปเลย กูรำคาญกูเบื่อกูหมดความอดทนและกูเห็นใจทุกคนแหละตอนเนี้ยชาวบ้านชาวช่องอีกต้องมานั่งหลบลูกระเบิดอีกไปทำนงทำนาแม่งก็เสือกมีลูกระเบิดไปตกอยู่ในนาอีกจะทำมาหากินทีนึงแม่งก็ลำบากไม่ทำมาหากินก็ไม่ได้รายได้ก็ไม่มีเนี่ยเดือดร้อนก็ไปทั่วไปหมดไม่ต้องฟ้องแค่ไอ้ฮุนเซนหรอกนะอาชญากรสงครามเนี่ยฟ้องไอ้ตระกูลชินวัตรแล้วก็ไอ้รัฐบาลชุดนี้ไปด้วยเลยนี่แหละต้นตอมันเกิดจากไอ้สองตัวเนี่ยแหละเกิดจากไอ้เหี้ยสองตระกูลเนี่ยแหละ เอาแม่งขึ้นศาลระหว่างประเทศไปเลยนี่แหละแม่งฟ้องไปเลยนี่แหละไอ้สองคนนี้แหละมันอาชญากรสงครามไม่ต้องเอามันไว้แล้วพอกันทีเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเสียสละแม้กระทั่งอวัยวะแต่ไอ้พวกนั่งบริหารสั่งงานมึงไม่ได้เสียเหี้ยอะไรเลยพอกันทีกูพูดคำเดียวประชาชนอย่างกูหมดความอดทนแล้วความอดทนอดกลั้นไม่มีแล้วพอกันทีจัดการอะไรได้ก็จัดการไปเถอะเอาให้มันเด็ดขาดสักทีอย่าดีแต่พูดอย่าดีแต่ประณาม